มาแล้วครับ ISUZU D-MAX ปี สองพันเก้า เครื่อง สองจุดห้า นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อฟรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ เห็นว่าชอบตอนเดียวนะครับ ตัวนี้ผมมีตอนเดียวมาแนะนำเสนอแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU D-MAX นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า เครื่อง สองจุดห้า นะครับ สภาพสีสันเรียบร้อยเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับอ่ะตากล้องเข้ามาดูนะครับ นี่สีสันนะครับ สีสันเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ สีสวยๆเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ยางตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกลึกๆหนาๆเลยนะครับ สี่เส้นนะครับ สภาพยางนะครับ สภาพยางนะครับ อ่า สภาพสีนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้ครับ ใครสนใจเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังเลยนะครับ นี่สภาพสีนะครับ ไฟตรงไฟท้ายสวยกริบนะครับ ตัวนี้ อ่ามีแม็กไลเนอร์เลยนะครับ นี่แม็กไลเนอร์พร้อมบรรทุกเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์พร้อมบรรทุกเลยนะครับ นี่สภาพสี สวยๆเลยนะครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ นี่มาดูสีภายนี้ทางนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ มีกันฝุ่นด้วยให้ด้วยนะครับยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ นี่เหมือนกันสี่เส้นเลยหนาๆลึกๆเลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอ่ะมาดูภายในนะครับ นี่ภายในนะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในสวยมากนะครับ นี่ นี่ภายในสวยมากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ นี่ภายในนะครับ รถวิ่งแค่สองแสนสามนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับแอร์เย็นนะครับรถขับดีเลยครับ ช่วงลงช่วงล่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางก็เหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ยางสวยๆเลยนะครับ มาดูห้องเครื่อง นะครับ นี่นะครับรถมีเคยมีเตะหน้ามานิดเดียวนะครับ แต่ไม่ลึกนะครับ นี่ แต่หน้ามานิดนึงนะครับไร้คานมานะครับฝากระโปรงเปลี่ยนนะครับ แต่รถขับดีเครื่องดีนะครับ นี่นะครับ แต่หน้ามานิดเดียวนะครับ ไม่เสียศูนย์นะครับ แค่นิดหน่อยเองนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ จอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ อยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับพฤกษาสามนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ตัวนี้นะครับผมให้ราคาเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็น D-MAX ปี สองพันเก้า เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ตอนเดียวนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ กดติดตามในช่อง YouTube นะครับ ก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยาบัญชัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ